สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Girl with World Z วันนี้เราจะมาถามคำถามกับไพ่ว่า ถ้าคนโสดสารภาพรัก จะสมหวังหรือไม่สมหวังกันนะคะ โอเคเชิญเพื่อนๆเลือกเอ่อสีที่ชอบได้เลยนะ เลือกน้องหมาที่ชอบได้เลย นี่คือกองที่หนึ่งนี่คือกองที่สองและนี่คือกองที่สามเลือกได้แล้วก็ไปรับชมต่อไปได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งหรือน้องหมาสีเหลืองนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งต้องขอบอกเลยว่ามีโอกาส ห้าสิบห้าสิบ ที่เขาจะรับรัก และเขาจะไม่รับรักนะคะ ซึ่งมันต้องใช้สัญชาตญาณและไหวพริบของเพื่อนๆ ก็คือเพื่อนๆต้องสังเกตท่าทีท่าทางของอีกฝ่ายว่าเขาพร้อมที่จะ รู้สึกดีๆร่วมไปกับเราหรือเปล่า หรือเขาแค่ไม่ได้รู้สึกอะไรกับเรา เขาเห็นเราเป็นแค่เพื่อน มีโอกาสได้สองอย่างค่ะ ซึ่งเพื่อนๆต้องคิดและพิจารณาอย่างรอบคอบเพื่อที่เพื่อนที่เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเจ็บปวดอย่างกวางตัวนี้นะคะ ก็ขอต่อไปเป็นกองที่สองเลยค่ะ ต่อมานะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองหรือว่าน้องน้องด่างลายค่ะลายส้มนี้นะคะ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยว่าความสัมพันธ์นี้ยังไม่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ เนื่องจาก เขายังไม่พร้อมที่จะผูกมัด หรือเขายังไม่พร้อมที่เขายังไม่มีความทะเยอทะยานที่จะแต่งงานหรือว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆกับใครบางคน เหมือนเขายังมีอดีตที่เจ็บปวดอยู่ หรือเขายังอยากอยู่แค่ สถานะ เริ่มต้นเท่านั้น และเขายังไม่พร้อมที่จะให้ความสำคัญกับใคร ก็ขอต่อไปขอมุมออนเป็นกองที่สามเลยนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยเพราะไพ่ทั้ง Three of Pentacles และ King of Pentacles ขึ้นมาคู่กันนั่นหมายความว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าสารภาพรัก แต่ เขาอาจจะมีความกังวลเล็กๆน้อยๆถึงเรื่องที่ไม่เคยเรื่องที่ไม่เคยเป็นมาก่อน หรือเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้น และบางทีเขาอาจจะยังมีความรู้สึกว่าเขายังไม่พร้อม แต่เขาแต่สักเอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาจะตอบรับความรู้สึกดีๆของเพื่อนๆนะคะ เขาจะไม่หนีปัญหา เขาจะให้คำตอบ ไม่ว่าจะคำตอบดีหรือร้าย เขาพร้อมที่จะให้คำตอบค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเอ่อการเลือกไพ่ทั้งสามกอง สมหวังหรือไม่สมหวังคะ ยังไงก็ขอให้ใช้ดุลพินิจในการรับชมเนาะ ถือว่าดูเพื่อความสบายใจ ดูเพื่อความบันเทิง เอ่อแต่ก็ ถือว่ามันเป็นเครื่องเตือนเตือนใจและเครื่องฮีลใจด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ คนโสดทั้งหลาย บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะ